ว่ากันว่า นานมาแล้ว เมื่อเงาจันทร์ยังคล้อยเหนือทุ่งอีสาน มีชายคนหนึ่ง เดินทางพร้อมคาราวานควายหลายสิบตัว เขามิใช่นักรบมิใช่พระ แต่คือนายฮ้อย ผู้มีหัวใจกล้า และมือที่เปื้อนโคลนแห่งความจริง เขาเดินผ่านหมู่บ้านร้าง ผ่านป่าผีสิง ผ่านทางที่คนไม่กล้าเหยียบ เพื่อขนควาย แต่ทุกย่างก้าวของเขากลับต้องแลกกับเสียงวิญญาณชั่วร้าย ผู้คนเรียกเขาว่า นายฮ้อยคิม คนเลี้ยงควายผู้ล่าผี ผู้ใช้แส้หนังควายขาวปราบปีศาจ ปืนลูกสองอาคมที่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อสม และตะกรุดดินดำที่ฝังไว้เหนือหัวใจ เป็นยันกันผี และเป็นคำสาบานเลือดของลูกผู้ชาย เขามิได้เดินทางเพียงลำพัง มีอิน หนุ่มน้อยผู้ติดตามวัยสิบหก มือถือดาบอาคม และหัวใจกล้าสุดแรง และแสง ชายผู้ชำนาญทาง ใช้มีดอาคมกับหน้าไม้ได้รวดเร็วดังเงา และยอดม้าดำชื่อเพลิง ที่ดวงตาแดงดังถ่านไฟ หากได้ยินเสียงมันร้องกลางคืนแปลว่า ผีอยู่ใกล้ๆ บางคนว่าเขาไม่มีทางตาย บางคนว่าเมื่อหมู่บ้านใดมีผีอาละวาด จะได้ยินเสียงควายเดินลั่นกลางหมอก และนั่นคือจุดเริ่มตำนานบทใหม่ของชายเลี้ยงควายผู้ล่าผี ระหว่างโลกของคนกับโลกของผี